อืมพี่น้องนะ คำละหน่วยหน่วยละคำเลยไหม สวัสดีครับครับวันนี้ก็ได้ไข่ลูกเป็ดมาได้พี่น้องเด้อ มาสิมาย่ำกินพี่น้องนะครับอ่ะเดี๋ยวเฮ็ดน้ำยำเรียบร้อยพี่น้องแล้วก็เครื่องปรุงเฮาเรียบร้อยเนาะมีหอมมี อ่ามะเขือเทศเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าน้ำยำนะครับ เอามานี่แม่เฮ็ดเลยแม่เฮาอยู่กับยายหลอนนี่เก่าพี่น้องนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใส่เข้าไปพี่น้องน้ำยำอืม โอ้หลายขนาดแม่ ใส่ผักเข้าไปเนาะ ใส่แตงเข้าไปพี่น้องแล้วก็หอม เอาปรุงง่ายๆได้พี่น้องมื้อนี้ ใส่ หอมเนี่ยเข้าไป
ม่วง
นะ น้ำยำพี่น้อง ได้ไข่ลูกเป็ดมาห่างหายไปโดนได้มั้ยนี่เนาะแม่เนาะ
แมน
บ่ได้กินโดนแล้ว
หากสิกินนี่ล่ะพี่น้อง
มาเอาเนี่ย เอาลาดเลยแม่ อืม
อ๋อคือหลายแท้คือบ่เห็นไข่ซะ
อืมพอพอพอเออ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับวันนี้พ่อแหละครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับเอาเรียบร้อยพี่น้องยำไข่ลูกเป็ดเวียดนามนี่ไหมเนาะ
แม่นแม่น
หลังจากห่างหายไปโดนพี่น้องนะครับกับบรรยากาศอยู่หลังบ้านที่เก่าพอดีลมแห้งนะพี่น้องอยู่บ้านหนาวแล้วก็ลมเนาะ
อืม
ลมนี่ฟังเสียงลมนี่พี่น้องดูนะ
ลมแห้งแห้ง
เสียงพัด งาม่วงดังขากขากกันนะ
แม่น
เอาวันนี้ได้ ยำไข่ลูกเป็ดพี่น้องนะครับมาแล้วก็มีผักแพรวเนาะโอ้ยคือเหี่ยวเลยไหม
อืมมันถือลมมันเหี่ยวเร็วเด้
เหี่ยวปะล่ะ เหี่ยวแหละพี่น้องเอ้ยหูเลยว่าลมแห้งนะครับนี่
แม่นโอ้ย
นี่ผักแพรว
เหี่ยวบ่แล้ว
ผักแพรวบักบักแตงเอาบักทั่ว ผักหอมมาล่ะเหี่ยวเบิดแหละเอ้ากินเลยแม่
เออ มามาพี่น้อง
สดเลยแม่สดเลย
กินน้ำกันเอ้ย
อืม ชิมมึงดู
น้ำลายไหลเว้ย แดงอ้อยๆเป็นตาแซ่บพะโล้
บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ว่าน่ะยาย ยังไง
สุดยอดคือใบอ่อนคือเก่าพี่น้อง
เออคือเก่าเนาะบ่ได้กินโดนแล้วเนาะแม่เนาะอืม
อืม อ่า
อืมแซ่บของแท้เลยพี่น้อง วิ่งมันหลายพี่น้องครับ
เอาพักก่อน
ไข่ รอบนี้งามๆพี่น้อง ได้มางามๆเด้ว่าน่ะ โอ้ย ใส่น้ำยำโอ้ใหญ่ใส่กับข้าวพี่น้องเด้อ
มามาพี่น้องคุยน้ำกัน
มาเด้อเดี๋ยวจุดจวดน้ำกันเด้อ
อืม
อืม
กินยำได้ก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง
อืม คำเดียวเลย แซ่บของแท้
ว่า ใส่มือก่อน
อืม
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 กินยำได้ก็สุดยอดคือใบอ่อนพี่น้อง
ยำยำแซ่บเลย
ท้องมือก่อน
ใช่ห้อง ลมหนาวมากพี่น้องเอ้ย แต่กับบ่หนาวปานใดแต่ว่ามันมันลมแห้ง อืมใจก็แผ่วไป
อืม
พี่น้อง
ไข่ขาวอ่ะ
กินบ่ได้ก็จะไปกินเรื่องขามันแข็ง ใหญ่กันนะ พี่น้อง
กลาง
ไข่หลอมเนี่ยงาม
อืม
คำละหน่วยเด้อ อืมลมมา
ก็ข้าวเหนียวห่านพี่น้อง ตอนเช้าๆเด่น
ใหญ่อยู่ในคนเหลือง
อืม
กินยังไงก็เสียบเพื่อเก่าพี่น้อง ไม่กินหลายเดือนแล้ว
อ่ะอืม
อืมลม ฟังได้พี่น้องลมแห้งๆเนาะ
อืม น่ะร่มร่มแห้งครับ เบิดหน้าฝนเลยเนาะ
อืมพี่น้องเด้อ คำละหน่วยหน่วยละคำเลยไหม เพื่อนนาฝนในภาคใต้มัน ฝนตกแห้งขนาดนี้เนี่ย
แม่น
ชุมพรว่าฝนตกแห้งมาพี่น้อง
น้ำท่วม
อืมชุมพร
เพชรบุรี
เป็นกำลังใจนะครับเด้อ แต่ว่าทางอุบลขึ้นมาลาดหนาว ลมแห้ง
เปลี่ยนกันเนาะ
แซ่บบ่
ครับ
อืม ยายใส่เขาน้ำ
มันก็เขาอ่ะ
ใส่เขาน้ำเนาะ บรรยากาศอยู่หลังบ้านพี่น้อง เป็นนั่งนอกบ่ได้ ลมมันแห้งหลาย
เสียงดังฮะ
อืม อืม เสียงพวกเราเนาะ นัวน้ำน้ำยำ ตัวนี้เป็นตัวเลยตัวนี้ พี่น้อง ตัวเป็ด ตัวเป็ด
โลกเลยนกก็มา
กินดูไหม
นี่อ่ะ นี่จะว่า หาบอกกับคนนะ
ไข่ขาวอยู่แข็งพี่น้อง ได้ยังมันเลยเนี่ย
ยังไม่ใช่สุกเขา ยังบ่ก็บ่ยำหัวมันเลย เนาะ
อืม เนื้อแผ่วไหม เนื้อแผ่ว
อ่ะเอา
เนื้อเข้ากัน
มันยังไงมันลมพัดอย่างไร
มะแผ่ว อืม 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 หน่อยหน่อย งามไปหน่อยเลยหลอดงามงาม ยังมีเก่านะครับเด้อ มีเก่าอยู่ ใช่ครับมันโตเลยใช่ครับมันไวเลย
อืม ถ้ามาแข็งแต่ขนาด
อืม ไข่ขาวไข่ด่านเนาะ
มันเป็นขยะ
อืม มันกินกับผักแพรวไปเนาะ เนาะ มันเข้าเลยเด้อ
อืม
คือแต่แบบผักแพรวเหี่ยวเหี่ยว
มันลมพัดเนาะ
อืม นมแห้ง อืมเก่งเหรอ
เช็ด
อืมมันสี่หน่วยเอาเลย เอาคักเลยแม่ อืม แซ่บพวกเรา อืม โอ้ สิบกว่าหน่วยว่ะพี่น้อง
เสร็จ
เซ็ตว่ะ แซ่บหลาย หน่วยหน่วยก็พอแล้วไปกินอยู่บ่เนี่ย อิ่ม ยัดเข้ายัดเข้าอิ่ม
อืม
ฮะ
เนี่ย ก็จะเอาบนหน่วยหนึ่งยัง พอละอิ่มละ อืม
ได้ มันบ่ต้อง ที่ไหนมันที่ไหน เดี๋ยวใจบ้างนะ โหดบ่ อืม มันโหดละ อืม ไปบ่เนี่ย
อิ่มคักพี่น้องโอ้ย เบิดบักหลายหน่วยหนึ่งหก
ได้ ปาดเหรอ ลายจัง
บ่เคยกินไข่บ่เขานอนบ่อยาก
อืม เอาไปเลย อืมเราจะอันนี้แข็งหรอ ไม่แข็ง
กินบ่ได้มันแข็ง
อืม
กินน้ำไป
อืม
อิ่มเลย
อืม อืม ครับพี่น้อง นะครับ
เฮ้ยคัก
อืมสุดยอดนะ เหลืออยู่สี่หน่วย แต่ว่ากินไปประมาณสิบกว่าหน่วยแล้ว ประมาณสิบหลายหน่วยนะสิบกว่าหน่วยกัน
ชีพตัวบดต้องว่าหก
อืม ฮะคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก็พี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเด้อผู้ใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเนาะเอากะมื้อนี้บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องยำไข่ลูกเป็ด อ่าเวียดนามพี่น้อง อ่าหลังจากห่างหายไปโดนแล้วแม่เนาะเอามากินคือเก่าก็เอามากินกับแซ่บคือเก่าพี่น้องเด้อแซ่บของแท้เลยยำมื้อนี้ สูตรยำเอากะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นำเนี่ยเพื่อไว้ร่างใจของฮ่องป่งว่าจะหลอนเฮ็ดคลิปดีๆนะครับเนาะเอาไปยังฝากพี่น้องมาเจ้า โอ้ย
อ่าจังใดกะ ขอฝากแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แน่ กะ รักษาสุขภาพในได้ตอนนี้มันกะเขมราฐอุบลเฮามันกะหนาวไปแล้ว กะ ดีใจอยู่ดอก เพราะว่าได้ติดตามอยู่ได้ดีตลอดมานะพี่น้องแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยทั้งนี้ก็ได้พี่น้อง รักษาสุขภาพแค่นั้นละให้อยู่ดีมีแห้ง โชคลาภร่ำรวยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเท่านี้ละเนาะพี่น้องเนาะ
เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ